สามเหตุด้วยกันนะครับ ต่อเนื่องตั้งแต่สามทุ่มกว่านะครับ จนถึงเช้าของวันนี้คือประมาณเวลาหนึ่งนาฬิกานะครับ ผมก็จะขออนุญาตรายงานความคืบหน้านะครับ ที่ได้มีการติดตามในที่ประชุมประจำวันนี้นะครับ เหตุแรกนะครับก็คือเหตุยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับ ในเขตพื้นที่ของสน.ทุ่งสองห้องนะครับ เมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเศษนะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจทุ่งสองห้องนะครับ ได้รับแจ้งเหตุมีการยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะครับ เข้าไปในพื้นที่ของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์จำนวนสองลูกด้วยกันนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมด้วย อี โอ ดี ก็ได้เข้าตรวจสอบ ที่เกิดเหตุนะครับ พบว่า ลูกที่หนึ่งนะครับ ยิงตกลงในสวนหย่อมลานจอดรถ ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของที่เกิดเหตุนะครับ มีรถแท็กซี่หนึ่งคันได้รับความเสียหายกระจกแตก ส่วนลูกที่สองนะครับ ได้ยิงตกที่บริเวณห้องพักแพทย์นะครับ ชั้นเก้ากระจกแตกทรัพย์สินในห้องเสียหาย ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บนะครับ และเสียชีวิตนะครับ จากการตรวจสอบพยานวัตถุและพยานบุคคลนะครับ สำหรับกรณีนี้นะครับ ยังไม่ทราบทิศทางการยิงว่ามาจากที่ใดนะครับ แต่ทาง เจ้าที่รักษาความปลอดภัยของทางโรงพยาบาลเห็นแสงไฟนะครับ คาดว่าจะเป็นแสงจากปากกระบอกเครื่องยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่บริเวณด้านขวามือนะครับ เมื่อหันหน้าเข้าสู่ทางสถาบันนะครับ ส่วนลูกที่สองนะครับ เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นการยิงขณะที่เคลื่อนที่ กล้อง ซี ซี ที วี ในบริเวณใกล้เคียงมีอยู่ทั้งสิ้น เจ็ด จุดด้วยกัน ซึ่งวันนี้เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนของสน.ทุ่งสองห้องก็ได้เข้าทำการตรวจสอบนะครับ รายละเอียดความคืบหน้าคงจะได้แจ้งให้พี่น้องสื่อมวลชนทราบต่อไปนะครับ ส่วนเหตุที่สองครับ เหตุยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่บริเวณธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สำนักงานใหญ่ ในเวลาใกล้เคียงกันเลยนะครับ เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าที่ตำรวจสน.พหลโยธินนะครับ ได้รับแจ้งเหตุยิงยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปในพื้นที่ของธนาคารไทยพาณิชย์ สอง ลูกเช่นกันนะครับ พบว่าลูกระเบิดลูกที่หนึ่งนะครับ ถูกยิงเข้าไปในชั้นแปดของอาคารสำนักงานธนาคารไทยพาณิชย์ ทำให้กระจกด้านข้างสำนักงานแตกเสียหาย ส่วนลูกที่สองนะครับ ตกห่างจากจุดแรก หกสิบ เมตรนะครับ ระหว่างชั้นเก้า ชั้นสิบ นะครับ ของอีกตึกหนึ่ง ทั้งสองจุดไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับ เจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดคาดการณ์ว่าทิศทางการยิงน่าจะมาจากด้านหน้าอาคารบริเวณถนนรัชดาภิเษก ซึ่งจะได้ตรวจสอบกับกล้องวงจรปิด และก็พยานแวดล้อม ต่อไปนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นนะครับ พยานบุคคลนะครับ ไม่มีประจักษ์พยาน ไม่มีผู้ใดเห็นขณะเกิดการยิงนะครับ แต่ว่ามีเจ้าที่รักษาความปลอดภัยได้ยินเสียงระเบิดห่างกันสอง สองครั้ง ห้าวินาทีนะครับ ห่างกัน สำหรับกล้อง ซี ซี ที นั้นนะครับที่บริเวณอาคารของธนาคารไทยพาณิชย์ ไม่มีมุมกล้องที่หันไปด้านถนนใหญ่นะครับมีแต่หันเข้าไปในตัวอาคารแต่ก็จะได้ตรวจสอบกล้อง ซี ซี ที วี ซี ซี ที วี ในจุดอื่นต่อไปนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดจะเข้าไปตรวจสอบรัศมีการยิงนะครับ แล้วก็ทิศทางเพื่อจะระบุจุดยิงนะครับทำให้การตรวจสอบการสืบสวน ดูกับกล้อง ซี ซี ที วี แล้วจะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ อีกเหตุหนึ่งครับ เหตุเกิดเมื่อเมื่อคืนนี้นะครับถือว่าเป็นวันที่แปดพฤษภานะครับเวลาประมาณ หนึ่งนาฬิกาสิบนาทีนะครับที่บ้านพักของท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับนายสุพจน์ไข่มุกนะบริเวณที่หลังคาจอดโรงจอดรถนะครับทำให้หลังคาโรงจอดรถเสียหายนะครับเมื่อเข้าไปตรวจสอบในพื้นที่แล้วนะครับก็พบว่านอกจากหลังคาโรงจอดรถเสียหายแล้วก็ยังมีกระจกรถยนต์แตกอีกหนึ่งคันไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับพบกระเดื่องนิรภัยหนึ่งอันเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิดเนี่ยตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเป็นชิ้นส่วนของลูกระเบิด เอ็ม หกสิบเจ็ด นะครับคาดว่าทิศทางน่าจะมาจากหลังบ้านที่เกิดเหตุนะครับ พยานนะครับในที่เกิดเหตุ กล้อง ซี ซี ที วี นะครับเห็นชายสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรสวมหมวกแก๊ปนะครับซึ่งทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวนก็จะได้ตรวจสอบย้อนหลังนะครับเนื่องจากว่าในซอยดังกล่าวนะครับที่บ้านพักตั้งอยู่เนี่ยเป็นซอยตันนะครับคาดว่าการลงมือน่าจะมีการมาตรวจสอบพื้นที่ก่อนนะครับ สำหรับระบบการป้องกันนะครับของเจ้าที่ตำรวจนะครับมีการวางกำลังที่บ้านพักตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจุดละหนึ่งคนร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยนะครับทั้งนี้นะครับในเวลาเกิดเหตุสำหรับบ้านของท่านสุพจน์เนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับขณะที่ด้านหลังบ้านนะครับติดกับคลองแล้วก็ค่อนข้างมืดนะครับการลงมือการดำเนินการเนี่ยมาจากด้านหลังบ้านนะครับ เชื่อได้ว่าผู้ลงมือเนี่ยทราบภูมิประเทศเป็นอย่างดีนะครับ ก็จะได้ตรวจสอบต่อไปซึ่งท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านติดตามสถานการณ์ผ่านระบบการประชุมทางไกลนะครับจากศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งท่านเดินทางไปประชุมนะครับก็ได้พูดคุยกับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลตำรวจภูธรภาคหนึ่งและภาคเจ็ดครับซึ่งทั้งสามพื้นที่นี้มีบ้านพักของ ท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอยู่ในพื้นที่นะครับท่านได้สั่งการ ให้ เพิ่มความเข้มนะครับในการตั้งด่านความมั่นคงรวมทั้งการแสดงกำลังนะครับในการป้องปรามที่บริเวณบ้านพักของตุลาการทั้งหมดนะครับและก็บ้านพักของท่านปปชด้วยในเบื้องต้นเนี่ย ทราบว่าทางตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ยมีบ้านพักของตุลาการทั้งหมดสี่ที่ด้วยกันนะครับเป็นนนทบุรีสามที่นะครับเป็น เป็นปทุมธานีหนึ่งที่นะครับตำรวจภูธรภาคเจ็ดก็มีนครปฐมหนึ่งที่นะครับและทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลส่วนที่เหลือนะครับเป็นส่วนของบกนสองนะครับพื้นที่ทางสุทธิสารทาง ทางส่วนของประชาชื่นเนี่ยนะครับประมาณสามหลังด้วยกันนะครับ สำหรับในส่วนของฝ่ายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านก็ได้สั่งการให้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายป้องกันปราบปรามเนี่ยเข้าร่วมช่วยวางแนวทางการสืบสวนร่วมกับบชนนะครับ ในส่วนของการชุมนุมครับที่จะเกิดขึ้นนะครับทั้งสองส่วนด้วยกันนะครับก็ท่านสั่งการให้มีการติดตามสถานการณ์มีการซักซ้อมและดำเนินการตามแผนปฏิบัติการซึ่งได้วางไว้แล้วนะครับ ซึ่งในส่วนของการตั้งด่านความมั่นคงเมื่อคืนนี้นะครับก็มีการจับอาวุธปืนได้หนึ่งกระบอกกระสุนปืนสิบเอ็ดนัดและก็อาวุธมีดสองเล่มมีผู้ต้องหาสามรายนะครับสามคนด้วยกัน สำหรับการเคลื่อนตัวของกลุ่มกปปสนะครับในวันประจำวันนี้นะครับซึ่งขณะนี้ก็ได้เริ่มเคลื่อนตัวจากสถานีรถไฟฟ้าอ่อนนุชนะครับเส้นทางนะครับถนนสุขุมวิทเข้าสวนลุมพินีนะครับระยะทางประมาณสองกิโลเมตรคาดว่าจะใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงทางกองบังคับการตำรวจจราจรนะครับได้ประชาสัมพันธ์เส้นทางที่ประชาชนจะเลี่ยงนะครับโดยใช้เส้นทางถนนพระรามสี่หรือถนนเพชรบุรีครับสำหรับการเคลื่อนตัวหรือการชุมนุมในวันพรุ่งนี้นะครับของกปปสนะครับทางตำรวจจราจรนะครับจะติดตามสถานการณ์แล้วก็จะมีการประชาสัมพันธ์การใช้เส้นทางของพี่น้องประชาชนเป็นระยะระยะครับขอบพระคุณครับขอเชิญข้อซักถามครับ